วันนี้มาอยู่กันในรถยนต์ของที่จะมารีวิวใน EP นี้นะครับ ก็คงไม่พ้นของที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวกล้องติดรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ 70 MAI dash cam pro นะครับ คือตอนนี้ปี 2021 อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ออกมาปีนี้หรอกครับ ออกมาได้ปี 2 ปีแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้รีวิวสักที ตัว 70 MAI dash cam pro ตัวนี้นะครับ กล้องติดรถยนต์ในราคาพันกลางๆ ถึงพันปลายๆเนี่ยที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ความกว้างของมันเนี่ยสามารถเก็บฝากระโปรงซ้ายขวาได้หมดเลย ตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ตัวกล้องจะอยู่ด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอความสูงประมาณ 1 นิ้ว ความกว้างประมาณ 2 นิ้วนะครับ สัดส่วนจอเนี่ยกำลังดี ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันพิเศษของมันก็คือมันสามารถต่อ GPS ได้นะครับ ก็ฟังก์ชันของ GPS มันก็จะมีในเรื่องของการวัดระยะของรถคันหน้ากับของเราสำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่คุ้มกับการจ่ายเงินเพื่อจะซื้อ GPS นะครับ ผมก็ใช้แค่เป็นกล้องธรรมดา พอร์ต power supply ของกล้องต่อไฟจ่ายให้กับตัวกล้องนะครับ เป็นพอร์ตไมโครนะครับ ส่วน Memory นะครับใช้เป็น micro SD นะครับ status ของมันนะครับก็จะมีอยู่3 status นะครับ คือถ้ามันขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาที่เราไปกดดูรูปดูไฟล์ หรือเราต่อแอปอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นสีฟ้านะครับ แสดงว่ากล้องเนี่ยไม่ได้ทำการ record นะครับ แต่ถ้าเรา record ขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ปิดจอได้นะครับ เวลาขับรถถ้ามันแยงตา แล้วก็ดู status มันก็พอครับ ถ้ามันขึ้นเขียวเนี่ยก็ไว้ใจได้ว่ามันอัดแหละ ถ้าสีแดงเนี่ยมันจะหมายถึงว่ามันไม่อัดนะครับ ในเรื่องของความชัดนะครับ ภาพในตอนกลางวันเนี่ยค่อนข้างชัดประมาณหนึ่งเลยนะครับ มันก็เป็นความละเอียดที่พื้นฐานของกล้องหน้ารถเนี่ยสามารถทำได้และก็ควรจะมีนะครับ ส่วนในกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นถนนที่มีไฟเยอะๆนะ อันนี้ก็ผ่านอยู่ เมื่อเปรียบเทียบกับราคานะครับ ในราคาพันกลางๆเนี่ยผมว่าผ่านนะครับตัวนี้ ก็ถ้างบมีประมาณพันต้นๆพันกลางๆ ผมว่าตัวนี้ก็ work นะครับ แต่ถ้าจะมีงบ up ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วก็ประมาณ 2,000 ตัวนั้นก็จะ expert ขึ้นไปอีก ก็คุณภาพตามราคานะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่มองที่ราคาพันกลางๆนะครับว่าตัวนี้ work ต่อ Wi-Fi ง่าย Export ไฟล์ง่าย การ Export ไฟล์เข้ามาอยู่ในโทรศัพท์เราเนี่ย มันจะชัดนะครับ แต่พอเราโพสต์ลง Facebook หรือว่าส่งในกลุ่ม LINE เนี่ย มันจะโดน drop คุณภาพไปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายตรงนั้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราได้เห็นสิ่งที่เราต้องการในโทรศัพท์เราแล้ว จะใช้มาเป็นปีแล้วเนี่ย ข้อดีข้อแรกนะครับ ตัวเครื่องที่เป็นพลาสติกเนี่ย ความร้อนเนี่ยมันจะไม่ร้อนเท่าตัวเครื่องที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าเป็นโลหะชนิดอื่นๆนะครับ พอเวลาโดนแดดร้อนจัดๆเนี่ย ต่างกันแบบเห็นได้ชัดมากนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของการที่ body เนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ มุมกล้องค่อนข้างกว้าง แล้วก็ครอบคลุมด้านหน้ารถ แล้วก็ครอบคลุม ส่วนที่จำเป็นที่จะต้องเห็นในกล้องนะครับ แทบจะหมดแล้ว การเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยเชื่อมต่อง่ายมากนะครับ การ Export ไฟล์ออกมา การเซฟไฟล์ง่ายง่ายมากนะครับ เมนูก็เป็นภาษาอังกฤษก็เข้าใจได้ ผมว่าปุ่มเนี่ยค่อนข้างกดถนัดมือนะครับ มีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มล่างนี่คือปุ่มปิดเปิดหน้าจอได้หรือปิดเปิดเครื่องนะครับ เราสามารถขับรถไปแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมองตัวกล้องเลยครับ เราคลำแล้วเราก็รู้เลยว่าอันนี้คือปุ่ม 1 2 3 4 เพราะมันมีแค่ 4 ปุ่มนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียอย่างแรกก็คือเนื่องด้วยตัวกล้องเนี่ยมันสามารถขยับได้แค่ขึ้นลงนะครับ แต่ถ้าเราจะขยับซ้ายขวา เอ้ยรู้สึกว่าขับไปสักพักเราต้องการให้มันกวาดไปทางซ้ายนิดหนึ่งก็ต้องไปถอดแป้นแล้วก็ เลื่อนจุดติดตั้งไปอีกนิดหนึ่งไม่สามารถปรับแกน x ได้ก็คือปรับได้แค่แกน y ครับ ข้อเสียอย่างต่อไปก็คือเวอร์ชั่นที่ผมใช้เนี่ยมันบังคับอัดคลิปได้แค่ 1 นาทีนะครับ มันไม่สามารถตั้งเวลาได้เลย มันบังคับมาในตัวเลยว่าสามารถอัดคลิปได้แค่คลิปละ 1 นาที แต่มันก็เป็นการอัดต่อเนื่องนะครับ แต่มันจะซอยคลิปออกมาเป็นคลิปละ 1 นาที 1 นาที มันก็ทำให้เวลาสมมติเมมเราเยอะๆเนี่ย แล้วเราอยากจะย้อนกลับไปชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เราจะต้องเลื่อนคลิปในแอปเนี่ยเยอะมาก เราจะ scope ตัวเหตุการณ์ที่เราต้องการเนี่ยมันจะยากนิดนึง แต่ก็มองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเราก็ไม่ได้ต้องการจะย้อนกลับไปดูคลิปอะไรที่มันลึกขนาดนั้น แล้วก็คลิป 1 นาทีเนี่ยมันทำให้การ Export ไฟล์ที่มาเข้ามือถือเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลานานเกินไปนะครับ แต่ผมก็ติดนิดนึงอ่ะ ผมอยากจะได้สัก 2-3 นาทีก็ยังดี อย่างน้อยมีให้เราเลือกก็ยังดี แต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย มันมีมาให้แล้วนะครับ จบครับ